ธาตุไอ้หกศูนย์มันอีหยังแห้ง
โพแทสเซียม
อ๋อโพแทสเซียมโพแทสเซียมอ่านี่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 บำรุงหัวมันแล้วนะครับนี่สูตร
โพแทสเซียม
เออ ปุ๋ยตามมงกุฎเนาะ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับนี่เพิ่นใช้นั่นสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตร มันระยองเนาะแดงเนาะ
ระยองเจ็ดสอง
ระยองเจ็ดสองงามพี่น้องงาม นี่นะครับ เบิ่งเกษตรกร ให้มัน แดงใส่ไปได้อนี่ โอ้ ไล่ในแดงแบกได้อยู่บ่เลยนี่
ขางมันก็เป็นแล้วเนาะ
นี่ครับเพิ่นสิห้อยไปจังซี่แหละเราได้เห็นผมก็ว่าสิไปห้อยอยู่ แต่ว่าห้อยปุ๋ยอ้อยหรอวะ อันจอกใส่หลุมระวังเฮาจอกเฮ็ดขุดหลุมมันได้ดีกว่ากันนะแดง
มันก็ดีกันอันนี้ก็ มันใหญ่แล้วขุดว่าไรแล้วขุดก็ถือหัว
อืม
นี่เอาแบบนี้เลย
ว่าผมว่ามันทีผดได้นี่มันงามมันงามจนมันทีอ่ะ
เขาว่าไรแล้ว
โอ้นี่ครับ
แต่คนหูกัน ล่มไปยากที่เลย
ระยองเจ็ดสองครับต้นใหญ่งาม เพิ่นขายไรละสองพันเด้ เฉพาะต้นมันเด้บ่รวมหัวเด้ เดี๋ยวที่ผ้าพาครับมาเบิ่ง เบิ่งได้เกษตรออฟเอ้ยอยากได้พันมาทางนี้แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นขายทางนี้แต่ของอ้ายกองจึมกึมอยู่ บ่ได้ขายนำเขาจักเทื่อ ส่งสิปลูกส่งสิปลูกเอาไปกองไว้ก็ยอดโปงยอดเบิด โอ้เขาเจ้าใส่จังซี่แหละครับพี่น้องจุกเพิ่นก็ใส่ไป
แล้วมันจะกินบ่ได้กินยามัน มันลงดินไปแล้ว
ใส่เทื่อที่เท่าไหร่นะแดง
เทียที่แรกเนี่ยนี่
โอ้ปาดทั่ว
มันก็ยังเทียนี่นี่
ปาดทั่ว มันบ่เคยใส่ปุ๋ยได้ครับนี่ <laughs> หัวได้มาใส่ปาดทั่วงามปาดทั่ว <laughs> งามจริงๆครับ สวย ปาดทั่ว นี่นะครับ
นี่แหละใส่ปุ๋ยเทียแรก
เออ
ปีนี้ก็บ่ได้ห้องมาช่วย
ปาดทั่ว
ห้องใส่ขี้ไก่แกบ
อ๋อเพิ่นสูตรเพิ่นลงขี้ไก่แกบครับ มันหกเดี๋ยวผมพาเข้าไปบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิพาออกมาเบิ่งล้อหน้าแดงเบิ่ง เบิ่งหัวไทยหัวไทยระยองเจ็ดสองเลยครับงามครับ บ่เคยใส่ปุ๋ยก็สิใส่เท่านี้แหละ นะครับเดี๋ยวสิพาออกไปมันสิ งามปานใดงามจนต้นที่ล่มนะครับ งามครับ ให้ข้างๆผมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่น น่ะเพ่งบ้านไหม ขุดมันบ่ นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเดี๋ยวเพิ่นสิออกมา หน้าผมนี่แหละ นะครับ งามครับงาม บ่กี่เดือนเอง นะครับ บ่มีคำสิบอก แต่แปลงนี้เพิ่นปลูกแต่มันนี่แหละครับเพิ่นบ่ค่อยได้ปลูกอ้อย อาศัยว่าเก็บกู้เอาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ก้านมันจะออกม่วงๆครับระยองเจ็ดสองเพิ่นยืนยันว่าจังซั่นนะครับ ถ้า ถ้า ไม่มีนะครับพันมันเนี่ยเพิ่นขายอยู่เด้อฟังทั้งนี้ นะครับเพิ่นขายละละสองพัน ปีหน้าก็สิบ่ได้ละสี่พันเพิ่นว่าอันนี้มันจะเป็นคนละพันดอกพี่น้องนี่ มันจะเป็นอันนี้จะเป็นห้วยบงบ่ฮะ นะครับอันนี้ระยองเจ็ดสองครับ พามาเบิ่งว่าท่านใส่ปุ๋ยนะครับเพิ่งเพิ่งใส่เมื่อกี้นี่แหละครับ โอ้ผมแปลกประหลาดมหัศจรรย์มาก หญ้าเพิ่นก็บ่ค่อยมีคือคือเฮา แต่ว่าเพิ่นตั้งร่องทีครับ ร่องจะที บ่มีคลิปเก่ากับบันทึกไว้นะครับ เบิ่งระยอง เขาต้องเดินใส่นะครับเพราะว่า รถเข้าไม่ได้นะครับ เพิ่นบ่มีรถไถหน่อยเพิ่นมีแต่รถไถเดินตามแต่ว่าเพิ่นขับรถบ่ได้แล้วเพราะว่าเพิ่นเจ็บมือนะครับมือไหลเพิ่นหลุด นะครับ ของนาลาดนาแดงมานะเรานะครับ สนใจท่อนพันก็มาลงได้ สั่งจองเอานะครับ มาแต่มีเงินมามาคุยกันเลย <laughs> นะครับตอนที่ไม่มีจริงๆมันก็ไม่มีจริงๆนะครับมันสำปะหลังอะ พันมันอะนะครับ ข้อดีของระยองเจ็ดสองนะครับ ไม่พบใบหยิกจริงๆครับ เพื่อนบอกว่ามันทนต่อตัวโรคใบหยิกนะครับใบหยิกใบงอนั่นนะครับจริงๆเออ ใช่นี่คือข้อดีของเขานะครับ แต่ว่าในทางตำราผมไม่รู้ว่าไงแต่ว่าวันนี้ ถามจากปากผู้ใช้งานจริงท่อนพันนะครับระยองเจ็ดสองนี่ทน นะครับ ทนนะครับ ทนต่อโรคใบหงิกใบงอนะครับใบด่าง นี่ผมเดินมาผมยังไม่เห็นเลยนะว่าเป็นเป็นใบงอ สูตรปุ๋ยที่ใช้นะครับก็ศูนย์ ศูนย์ สิบหกก็คือเน้นโพแทสเซียมนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยชนิดเม็ดที่เพิ่นใส่ มันที่เร่งหัวนะมั้งพี่น้อง เดี๋ยวต้องกางตำราเบิ่งแน่นะว่าสูตรถ้าโพแทสเซียมมันที่ใส่เพิ่นสิเร่งใส่หยัง นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง จะเป็นพันธุ์เดียวกันแหละพี่น้อง ผมเคยถ่ายอยู่แต่เป็นถ่ายแปลงที่ว่างๆนั่นนะครับ ก็ ก็ลองดูว่า จะเป็นยังไง เนี่ยนะครับ หัวห้อยหัวเกามันกับพ่อมีอยู่พี่น้องนี่ ได้อยู่ครับงามอยู่ระยอง นะครับระยองเจ็ดสอง ทนต่อโรคใบหยิกขอดีของเขาโอ้นี่บันทึกไว้เด้อครับงาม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  กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ครับ นี่นะครับ การมันสิออกม่วงๆดอกพี่น้องแต่ว่าก็มีอยู่ได้ล่ะใบหยิกแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงกว่า การทนต่อโรคใบหยิก นี่นะครับมีอยู่ปรากฏว่ามีอยู่ นี่นะครับเมล็ดปุ๋ยก็จะลงอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นใส่ศูนย์ศูนย์สี่หกนะครับเน้นโพแทสเซียมนะครับเน้นโพแทสเซียม แร่ธาตุนะครับ เดี๋ยวจะสิมาเบิ่งย่ำหัวมันเพิ่นขุดแต่ผมมาท่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครั้งนี้จะเน้นตลาดมันนะครับ ปีนี้เพิ่นจะได้งามอยู่ดอกงามอีหลีพี่น้องแต่ว่ามันที่เท่านั้นแหละว่ารถไถมันเข้าไปเฮ็ดบ่ได้ มันสิบ่ค่อยตรงกับคอนเซปต์เฮาปานใด เรื่องของอ่า เวลา เพิ่น เพราะว่าเราต้องออกแบบนะครับ ออกแบบไร่ของเราเนี่ยให้เข้ากับเครื่องจักรนะครับ มันจึงสิตรงคอนเซปต์เฮา อันนี้เพิ่นบ่มีรถไถ เพิ่นมีแต่รถไถเดินตามเพิ่นก็ค้ำบ่ได้แล้วนะครับเพิ่นก็เลยบ่ใส่ จ้างขึ้นอย่างเดียว นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ